นโยบายหกประการซึ่งประกาศมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วเราก็ยืนหยัดแต่นี้มาโดยตลอดและการทำงานทำงานในฐานะที่เป็นนปชต้องประชุมรวมหมู่นะฮะใครที่เป็นประกาศเอกเอกเทศเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับนปชนะครับแล้วอย่างเช่นการที่คุณอลิสมันบุกเข้าไปใน
ไม่เกี่ยวนปช
บุกเข้าไปในบุกเข้าไปใน
ไม่เกี่ยว ลงมา
รัฐสภาไม่เกี่ยวนปช
เป็นเรื่องส่วน
อันไหนที่อัน
ไม่เกี่ยว
ตัวเขา
ไหนที่ไม่ดีก็ไม่เกี่ยวนปช
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่เขาเขาไปลงส่วนตัวเขา
ผมนี่เป็นสุภาพบุรุษพอที่ยอมรับ
ถ้าหมอเหวงขอบคุณชายชุดดำบนเวทีหมอเหวงจะลาออกไหมครับ
โอ้ย
จะลาออกจากตำแหน่งไหมครับ
ผมไปไปตรวจสอบดูก่อน
ถ้าหมอเหวง
ผมไปตรวจสอบดูก่อน
ได้เคยกล่าวคำขอบคุณชายชุดดำบนเวที
ผมต้องไปตรวจสอบดูก่อนคุณมาบังคับผมขนาดนี้ไม่ได้
หมอเหวงจะลาออกไหมครับ จะใช้ตำแหน่งเดิมพันกันไหมครับ
แต่ผมยืนยันว่าผมเนี่ยไม่เกี่ยวข้องอะไรกับชายชุดดำ
สรุปว่าวันนี้มาเพื่อพิสูจน์ว่าคุณไม่เกี่ยวข้อง
ไม่ไม่ใช่อยากรู้ว่าชายชุดดำมีจริงไหม
ไม่เกี่ยวกับการว่ามีชายชุดดำหรือไม่
ผมมาเอาหลักฐานที่พวกคุณกล่าวหาพวกผมว่ามีชายชุดดำเนี่ยไปดู
ก็นี่ชายชุดดำไปดูนะครับ
ผมปฏิเสธเพราะผมไม่เคยเห็นนะแล้วผมก็ปฏิเสธการเกี่ยวข้องกับเสแดงโดยสิ้นเชิง
ไปดีเอสไอดิไปดูที่หมอไปดูดี เอส ไอ
อ่า ดี เอส ไอ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปหาเขาเพราะว่าผมมีเรื่องที่ต้องไปหา ดี เอส ไอ แล้วผมจะถือโอกาสไปถามเขาด้วย
นะครับคดีมีฟ้องร้องคดีไปแล้วนะครับขึ้นศาลไปแล้ว
เพราะวันจันทร์ ไม่มีปัญหาผมจะไปถามเขาว่าวันวันวันจันทร์เนี่ยนะฮะผมจะไปถาม ดี เอส ไอ ว่าขอหลักฐานทั้งหมดที่เขาฟ้องฟ้องชายชุดดำเนี่ย
แล้วคนนี้ยงยุทธโทมีก็ยอมรับสารภาพนะครับว่า
ด้วย ก็ไม่เป็นไร
มีการเอา เอ็ม เจ็ดสิบเก้า
ไอ้นี่คุณพูดนะฮะผมไม่ทราบอ่าอ่าเข้าใจคุณพูดนะฮะแล้วผมก็จะไปไปขอ
ไม่ไม่อยู่ในอยู่ในสำนวนนะ ว่าได้เอา เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เนี่ยไปยิงที่
ไม่เป็นไร
นะครับ
ผมจะไปถาม
ถนนดินสอ
ดี เอสไอ ว่ามีหรือไม่อย่างไรและศาลตัดสินว่าอย่างไร
ถ้ามีอ่ะถ้ามีว่าไง
คือมันแยกระหว่างความคนทำผิด
คุณถามวันนี้ไม่ได้เพราะว่าคุณเอากรณีใดกรณีหนึ่งมาไม่ได้เพราะว่า
อ๋อตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้คือแยกแยก ตอนนี้แยกระหว่างคนทำผิดแล้วนะ
ไม่ใช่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 
ไม่ไม่ใช่ไม่อันนี้ผมยืนยันผมนะครับ
อาจอาจอาจจะยอมรับ
ข้อแรกนี่นะฮะ เรื่องของเสแดงไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเรา
เอาอย่างสิบตำรวจตรีบัณฑิตเนี่ยยอมรับว่าไปชุมนุมกับคนเสื้อแดง
ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาคือใครที่ไหนอย่างไรขณะนี้ผมยังไม่เห็นตัวนี้ฮะ ชุมนุมนี่คนชุมนุมเนี่ยเป็นแสนเนี่ยแล้วผมจะไปรู้จักทุกคนได้ยังไงเป็นล้านด้วยผมไม่รู้จักทุกคนหรอกครับ
ก็สิบตำรวจตรีบัณฑิตเนี่ยเขายอมรับว่าเขาไปชุมนุมคนเสื้อแดงและได้รับค่าจ้างมาห้าแสน
ถูก ถ้าเขายอมรับกับเรื่องของเขาฮะ
ไม่แล้วเขาก็ยิงใส่กระทรวงใส่วัดพระแก้ว
ยิงใส่นี่ใครสั่งฮะใครสั่งเขายิงเขาใครสั่งเขายิงอ่ะ
เขาบอกนักการเมืองในซีก
อ้าว
สภาพครับ
อันนี้คุณพูดให้ชัดนะใครสั่งเขายิงเพราะว่านปชไม่ได้สั่งยิงครับเขายิงจากอะไรนี่ไม่รู้ฮะ
ก็ใน จากการปลุกปั่นไหมบนเวทีไหม
เพราะกล่าวหาไม่ได้ วันนี้เนี่ยผมมาต้องการที่มา
ใครได้ประโยชน์อ่ะ
การปลุกปั่นปลุกระดมบนเวทีไหมครับที่ทำให้เกิดปัญหา
พิสูจน์นะครับ ปลุกปั่นนี่ไม่ได้ปลุกปั่นนะฮะให้การศึกษาทางการเมืองกับประชาชนนะครับว่าทำไมจะต้องยุบเลิกเอ่อทำไมต้องยุบสภา
แล้วที่เวลาแล้ว แล้วที่ แล้วที่เวลาท่านบอกว่าเอ่อสามารถเอารถชนเลยไม่ผิดกฎหมายเพียงแค่กฎจราจรเนี่ยที่ท่านเคยพูดจำได้ไหมครับ
อันนี้คือหลักการโดยทั่วไปนะเพราะผมต้องการที่ต่อต้านรัฐประหารนะฮะ
ไม่ คงไม่นะครับ
ใช่ครับ ต่อต้านรัฐประหารทำได้ครับต่อต้านรัฐประหารโดยสันติวิธีนี่เป็นหลักการหนึ่งของโลกนะฮะ
มันไม่ผิดกฎจราจรนะครับ เอารถชนไปเลยอย่างเงี้ย
ใช่ครับชนรถทหารนะไม่ใช่ชนทหารนะชนรถทหาร ผมเข้าใจว่าคุณเนี่ย
เอาเอานะเอานะวัน
นะคุณเพี้ยนแล้วนะเอานะเอานะ
ว่า
ผมว่าผมเพี้ยนมากกว่า
คือหลักการทั่วโลกนี้เขาเขียนไว้เลยนะครับ
เอาละเอาละ
ผมจะได้รู้ว่า
ว่าใช้รถชนได้รถทหารนะครับโอเค
พี่โชคพี่โชคปากกาผม
อ๋อ
ให้ให้เขาเอาไปเลยแล้วค่อยไปเก็บปากเขา
ก็อย่างนี้นะฮะ เอกสารที่ผมได้มาเนี่ยไม่ทราบมาจากไหน แล้วไม่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะไม่ได้รับรองอะไร ดังนั้นวันนี้เนี่ยผมผิดหวังเป็นอย่างยิ่งที่ผมมาเพื่อต้องการพบผู้นำฝ่ายค้านแต่ผู้นำฝ่ายค้านไม่มีความกล้าหาญในการเมืองที่มาพบกับผม
กล้าหาอะไรไงก็เอามอบให้ผมแล้วไงอย่าโทษเดียว
ไม่นี่นี่ไม่มีเลยลายเซ็นอภิสิทธิ์อยู่ตรงไหนอ่ะ
ลายเซ็นผมก็มอบหมายก็ประกาศทางสาธารณะ
มันไม่ได้ฮะผมต้องการที่จะพบผู้นำฝ่ายค้านถ้าคุณไปอ่านจดหมายผมเนี่ยผมจะเขียนไว้เลยนะเท่านั้น แต่ว่าผมให้เกียรติคุณนะฮะผมให้เกียรติคุณเพราะว่าในวันนี้ก็ไม่มีเหตุนะฮะเขาไปไหนผู้นำฝ่ายค้านไปไหน
อ๋อไม่ได้เหรอครับ เขาประชุมอยู่ครับประชุมครมเงา
ประชุมที่ไหน ปลีกตัวมาสักสิบห้านาทีเพื่อส่งมอบเอกสารให้ผมไม่ได้เลยครับ
ทำไมผมเนี่ยเป็นคนมอบเอกสารให้แล้วไง
ผมต้องการจากเขาผู้ต้องการให้
เวลาผมไม่
มั่นใจเพราะฉะนั้นเนี่ยนะผมถือว่าผมไม่ได้รับมาจากผู้นำฝ่ายค้านโดยตรงนะครับส่วนคุณศิริโชคจะเป็นตัวแทนมาผมถามหาเอกสาร นะครับที่มอบอำนาจโดยตรงก็ไม่มีนะครับแล้วก็ที่มากล่าวหาเรื่องเสแดงนี่เป็นเรื่องเท็จโดยสิ้นเชิงเพราะเสแดงไม่เกี่ยวข้องกับในนปช
เรื่องเท็จอะไรครับ
ก็คือเสแดงไม่เกี่ยวข้องอะไรกับนปช
ผมแค่บอกว่าเสแดงพูดแล้วผมพูดเท็จตรงไหน
อ่าไม่เป็นไรคุณก็ไปหาเรื่องของเสแดงแล้วกันนะ
เสแดงก็พูดอย่างนี้นะครับ
เอาละผม อยู่ต่อเดี๋ยวต้องมีเรื่องต่อล้อต่อเถียงกันอีกก็ไม่อยากต้องให้มีเรื่องต่อล้อต่อเถียง นะโอเคไหมครับ